ต่อไปเป็นรายการแข่งขันที่ สามสามเก้า วิ่ง แปดสิบ เมตร ระดับอายุไม่เกิน สิบสองปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ
น่าจะได้ที่ห้า
ช่องวิ่งที่หนึ่ง หมายเลข ห้าศูนย์สี่หนึ่ง อัจจิมานาคกล่อง หน่วยกีฬาอำเภอเกาะพงัน ช่องวิ่งที่สอง หมายเลข สองหกหนึ่งสอง กมลวรรณ ทิพย์ประเสริฐ หน่วยกีฬาอำเภอย่านนาขาว ช่องวิ่งที่สาม หมายเลข หนึ่งสี่สามหก สิริวัลทิพย์บางเขน หน่วยกีฬาอำเภอเคียนซา ช่องวิ่งที่สี่ หมายเลข ศูนย์เก้าสามเก้า เอมิต้าวงโขนง หน่วยกีฬาอำเภอกาญจนดิษฐ์ ช่องวิ่งที่ห้า หมายเลข สามห้าสามสี่ อารีรัตน์พรหมแย้ม หน่วยกีฬาเทศบาลเมืองเกาะสมุย ช่องวิ่งที่หก หมายเลขสามเก้าศูนย์หนึ่ง
อันนี้เทเลือดตัวลอยๆลงไปแล้ว
สรัญญานาคประทุม หน่วยกีฬาโรงเรียนท่าชนะ ช่องวิ่งที่เจ็ด หมายเลข สองสามสามสาม นิตยาสร้างกุล หน่วยกีฬาอำเภอพระแสง และช่องวิ่งที่แปด หมายเลข สองศูนย์ศูนย์สามสาม สุธิดาศรีสุวรรณ หน่วยกีฬาพุนพินสัมพันธ์
เอ้ย ยศ
กี่เท่า รังวะ กี่เท่า
ปอบเขาบอกอย่านั่นขนาดเต็มใจเลย
Nevear
Nevear เส้นใจแล้วเอาเทนั่งแล้ว Nevear เออ